ลูกค้าเพชรนะฮะ อันนี้พี่ซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่
พศ61ค่ะ
ปี61
ค่ะ61มีใบรับรองด้วยค่ะ
ไหนผมขอดูหน่อยครับคุณพี่ครับตอนนั้นซื้อมาราคา
ประกาศกัน ค่ะ
25,000
ใช่นี่ค่ะเราไปถามร้านแล้วค่ะไปถามก่อนหน้าที่จะเกิดกระแสนะคะ
ครับ
เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องเงินเราจะไปขาย
อืม
ร้านเพชรที่บ้านอ่ะเขาบอกว่าขออนุญาตนะคะไม่รับนะ
ทำไมอ่ะพี่
เพราะปกติถ้าเราซื้อทองซื้อเพชรเราสามารถขายได้ทุกที่ใช่ไหมในประเทศไทยใช่ไหมแต่เขาบอกว่าขออนุญาตไม่รับนะคะพี่ซื้อมาจากไหนพี่
อืม
F มาจากไหนพี่ขายคืนร้านเขานะ แล้วตอนที่เรา
อืม
F ล่ะเขาก็บอกว่า พี่สามารถขายคืนร้านเราได้
อืม
เราก็ตังหงิดใจนะเพราะว่าเราเอาไปใส่อยู่
ครับ
ทำไมมันสีมันเสาลงอ่ะหมองลงแล้วก็
เออมัน
เราเปลี่ยนไปแล้วเราไม่รู้จักเลยเราซื้อเพชรไม่เป็นเราก็ดูเพชรไม่เป็น
ปกติ ครับ
เราก็เลยไปถามคนที่เขาเล่นเพชรเขาดูเพชรเขาบอกว่ามันไม่ใช่นะ
อ๋อ
มันไม่ใช่นะมันมีความรู้สึกว่านั่นเลย
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจตีตั๋วมาจากร้อยเอ็ดเลยค่ะมาถึงนี่ตี 4:40ค่ะเราก็เลยมาเรื่องนี้เลยมันกำลังเป็นกระแสอยู่ใช่
ค้าเพชรเพียงหนึ่งเดียวเลยหรือเปล่าเนี่ย
หนูคิดว่ามันยังไม่เป็นกระแสนะแต่ถ้าสมมติหนูมาโผล่อย่างเงี้ยอาจจะมีเยอะเลยเพราะว่าวันนั้นที่
อ่า
F กันหมื่นกว่าคนนะที่ F กันอ่ะเยอะเลยนะแล้วเพชรก็ไม่มีราคาต่ำเลยนะ
ครับ
เต็มที่ก็คือหมื่น หมื่น 20,000 30,000 40,000นะหนูคิดว่าเยอะถ้าสมมุติมาเปิดประเด็นก็เนี่ย
อืม ครับ
คิดว่าเยอะ